วันนี้เข้าดูโรงเป๋าฮื้อกันเลยจ้า ออกทุกรู ไหนดูสิ สิ่งที่มาลีชอบที่สุดในโรงเป๋าฮื้อก็คือ เขาจะส่งกลิ่นหอมอ่อนๆ ชื่นใจ ซึ่งบอกเพื่อนๆ ไม่ได้เลยว่ากลิ่นแบบไหน แต่รู้สึกว่าเข้ามาแล้ว มีความหอม
มองเห็นไหมเนี่ย โอ้โห มันทุกรูเลยอ่ะ
<laughs> เป๋าฮื้อ เป็นไงจ๊ะเป๋าฮื้อ
สวัสดีค่ะ
จ้า
วันนี้เป๋าฮื้อไอตัวเนี่ย บานแฉ่งเลยก่อนเพื่อนเลย เปิดได้ตั้งแต่วันที่ 16 นะพี่เนี่ย
เปิดมาตั้งแต่วันที่ 16
พอเปิด 16 ได้ 4
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ 23
กี่วันแล้ว
ได้อาทิตย์หนึ่ง แต่ว่าแค่ 4 วันเขาเจาะแล้ว อันนี้เขาโต
จริงๆ เขาใช้เวลาประมาณ 7 วันเนาะ 7 วันที่เขาโตขึ้นมาพร้อมเก็บได้อะ ใช่ไหม
ใช่
เนาะ
4 วัน
อันนี้กี่ก้อนจ๊ะ
อันนี้อยู่ 800
โอ้ ออกทุกรูเลย 800 ก้อน
800 ก้อน 4 โม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะออกตลาดหนองตูมนะจ๊ะ
ออกทุกรูเลยนะคะเนี่ย
นี่คือเป๋าฮื้อ เราจะได้ออกโตนดกับสุโขทัยเนี่ย โหเลย
นี่โรงเป๋าฮื้อเนี่ย เข้ามาแล้วรู้สึกยังไง เพื่อนๆ ยังไม่ได้มีส่วนร่วมเลยนะ กลิ่นหอมอ่อนๆ
เขามีหอมเฉพาะของเขา
กลิ่นของเขาอ่ะ เป็นกลิ่นของเขาอ่ะ แต่ว่าเขาจะโชยอยู่อบอวลอยู่ในโรงเรือนนี้ โอ้ ทุกรู ทุกรู
ออกเยอะอย่างเงี้ยก็ดอกเขาไม่ค่อยใหญ่เนาะ แต่ว่าลูกค้าจะชอบมากเลย
แต่เขาจะแน่นมากนะ แน่นมาก กรอบ ซิกเนเจอร์ของเขาคือ
ลำราดหน้า ผัดรวมมิตรแกงฟักทอง ได้อร่อยกว่านางฟ้าอีกนะ เมื่อวานนี้ก็ได้เก็บไปบ้างแล้ว
ทำแล้วไม่ยุบนะ
อื้อหือ เสียดาย
แต่ตลาดเป๋าฮื้อเป็นตลาดเฉพาะ ซึ่งมาลีทำไว้นานแล้ว ก็คือว่าคนที่กินไม่เป็นเขาก็มาหัดกินแล้วเขาก็เลิกกินเห็ดนางฟ้าเนาะ หันมากินเป๋าฮื้อแทน ก็แต่ว่าเราต้องสร้างตลาดด้วยตัวเองเนาะ
เดี๋ยวจะรดน้ำให้ดูพี่
เอาเสียงดังๆ หน่อย
รู้สึกว่ามันจะแห้งไปสักนิดเนาะ โอเค
ความชื้นเท่าไหร่ ความชื้นเท่าไหร่
ความชื้น 60%
รดน้ำวันละกี่ครั้ง
ประมาณ 3-4 ครั้ง
เท่านางฟ้าเลยเหรอ
ประมาณ แต่ก็ไม่ได้รดเยอะมาก แต่ก็ต้องฉีด เพราะว่าเขากำลังออกไง เขากำลังออกอะ ดอกเขาต้องการความชื้น ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะแห้ง
3-4 ครั้ง แต่ไม่ได้รดเยอะนะเพื่อนๆ นะ
เดี๋ยวเก็บเสร็จก็จะรด
คือเหมือนกับว่าเรารดผ่านๆ ให้เป็นละอองถูกไหม ถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ไอ้ตัวนี้จะเป็นก้อนเก่า
ก้อนเก่านานเท่าไหร่แล้ว
เอาออก เอาเข้าตั้งแต่ต้นปี
ต้นปี
อันนี้ก็กลางปีแล้ว 6 เดือนละ เราจะเอาไว้ถึงท้ายปี
ก็
ก็ออกมาได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวได้เปิดน้ำ
อ๋อ แต่วันนี้จะรดน้ำให้ดู <laughs> ก้อนเขาเนี่ยจะอยู่ได้ 1 ปีนะเพื่อนๆ นะ แล้วเขาใช้เวลาพักประมาณ 20 ถึง 25 วัน พักก้อนในระยะดอกเขานะ แต่ระยะดอกคือ 7 วัน ก็คือหลังจากที่เขาเริ่มจ่อออกมาก็ใช้เวลาประมาณ 7 วัน เพราะฉะนั้นประมาณเดือนหนึ่งพอดีเนาะ หมอเนาะ ประมาณเดือนหนึ่งก็ออกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ประมาณ 20 ช่วงใหม่ๆ เนี่ยก็อาจจะประมาณสัก 20 วัน 3 อาทิตย์ค่ะ แต่ถ้าออกมาได้สักสามรอบสี่รอบแล้ว เขาก็จะแทบจะเดือนละครั้งเลยค่ะ เพราะว่าเขาออกเยอะนะคะ ถึงได้จี้อย่างนี้หน่อยนึงอะค่ะ ไม่งั้นอะก้อนที่กำลังออกเดี๋ยวเขาจะความชื้นจะไม่ได้ เราขายกันอยู่ที่กิโลละ 130 บาท
1 เดือนออกครั้งหนึ่ง แต่ก้อนอยู่ได้ปีหนึ่ง แล้วก็การติดเชื้อน้อยนะเพื่อนๆ นะ ติดเชื้ออื่นน้อย ถึงโรงเรือนจะอยู่ใกล้ๆ กันกับเห็ดหูหนูที่มาลีส่องไปตะกี้เนี่ย เขาก็ไม่ค่อยจะแพร่เชื้อเข้ามา ซึ่งโดยปกติแล้วก้อนเขาจะมีลักษณะเชื้อของเขาจะดำๆ แบบนี้ แบบนี้เป็นปกติของเขาเลยนะ อันเนี้ยเขาจะดำๆ แบบนี้ของเขาเอง ไม่ใช่เชื้อราดำนะเพื่อนๆ นะ อันนี้เป็นเชื้อของเขาซึ่งเป็นลักษณะนี้ แล้วเขาก็จะอยู่กับเราได้นาน ไม่ค่อยดูแลเยอะเนาะ ระหว่างพักก้อนหมอนรดน้ำไหม
ระหว่างพักก้อน ก็จะไม่รดแค่ไม่กี่วันนะคะ แค่สัก 3-4 วัน เท่านั้นก็จะให้ความชื้นเขาเรื่อยๆ นะคะ พอถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็ออกเขาเอง
ช่วงพักรดน้ำ วันหนึ่งรดกี่ครั้ง
พักวันละครั้งค่ะ ช่วงพักไม่รดเลยเนี่ยจะอยู่สัก 3-4 วัน แต่ถ้านอกจากนั้นก็จะมาเข้ามารดวันทีละครั้ง
ก็จะมีระยะก้อนแห้งอยู่เนาะเพื่อนๆ เนาะ ระยะปล่อยก้อน คือปล่อยก้อนไม่รดน้ำ 3-4 วัน แล้วก็กระตุ้นน้ำวันละครั้งไป พอเขาเริ่มจ่อออกมาเยอะแบบเนี้ย ก็คือจะเพิ่มปริมาณการรดน้ำเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ เพราะเขาต้องการความชื้นค่ะ ไม่งั้นเขาจะแย่งความชื้นกัน จะทำให้เขา เขาจะทำให้เขาแห้งอะค่ะ
ออกทุกรูเลย หมอนเราจะไปขายไหนวะ
พรุ่งนี้จะไปหนองตูม
แล้วหมดไม่หมดแน่
โอ้ หมด หมด กลัวจะไม่ถึงโขทัยอยู่เนี่ย โขทัยก็ต้องการค่ะ เห็ดตัวนี้เขาจะเก็บไว้นานได้นานกว่านางฟ้านะคะ
อ๋อ เข้าตู้ เข้าตู้
เข้าตู้ได้เป็นอาทิตย์ก็ยังดอกยังสวยเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวจะฉีดข้างบนที่มาเลย
ก็คือ
เจ๊ เขาจะฉีดข้างบนหน่อยนึง ให้ความชื้นข้างบนได้หน่อยนึง ให้มันโดนดอกมันหน่อยนึง แต่ก็ไม่ต้องถึงกับเยอะนะคะ วันนี้ก็น่าจะเข้าประมาณสัก 3-4 รอบค่ะ เพราะว่าดอกเขากำลังเยอะค่ะ เมื่อวานนี้แดดเขาร้อนหน่อยนึงอะพี่ เมื่อวานเนี่ย แต่ก็เมื่อวานนี้ก็นั่นไม่พอนะ มันจะเริ่มดอกมันจะเริ่ม อันนี้ก็น่าจะได้นะคะ ไม่งั้นนะคะดอกเขาจะเหลือง อ่ะ ได้ เพราะว่าดอกเขาจะยังเล็ก ใส่ในตะกร้า น่าจะได้สักโลหนึ่งเนาะวันเนี้ย
ชุดฝั่งนี้ที่เรามา 6 เดือนเนี่ย กี่ก้อนเนี่ย ประมาณ
ห้า สามโม่ สามโม่ 500-600 600 ก้อน
ประมาณ 600 ก้อนเนาะ
500 เนี่ยแหละ มัน 500 ก้อนเนี่ยที่ได้ที่เขา 500-600
ใครสนใจนะ ทำเป๋าฮื้อได้นะเพื่อนๆ ซึ่งเข้ามาแล้วเขาจะส่งกลิ่นหอมอ่อนๆ ซึ่งชื่นใจมาก
อ้าว ช่วงนี้เขาก็จะนั่นขึ้นหน่อย พอแล้วค่ะ แค่เนี้ย อีกรอบนึงก็จะน่าประมาณสัก 10 โมง 11 โมงโน่นนะคะ ปิดน้ำได้แล้ว
หมอนวันนั้นเราเห็นย่องไปเก็บหูหนูไม่บอกเรา
โอ้ วันนั้นก็เคลียร์ก้อนด้วย ก้อนมันก็จะเก่าแล้ว
<laughs>
มันมีราเขียวบ้าง แล้วอีก
ก็เป็นธรรมดาเนาะ ราเขียว ซึ่งหูหนูมันใช้เยอะ ใช้รดน้ำเยอะ
ก็เหลือแต่ก้อนดี แล้วทีเนี้ยก็จะปล่อยให้เขาก็จะออกมา น่าจะออกได้อีกสัก 50 โลได้อยู่ คิดว่านะ
ตอนนี้ได้กี่โลละ
ตอนนี้ได้ไป 200 เมื่อวานนี้ยังไม่ทันได้ชั่งดี เมื่อวานนี้ก็น่าจะได้ประมาณสัก 230 โล แต่จริงๆ เราตั้งเป้า 1,000 ก้อนนี่อยู่ที่ 300 โล นี่เราแค่ 800 เนาะ เอาแค่ 250 ก็พอแล้ว คุ้มแล้ว
คุ้มแล้ว
ตลาดเขายังบอก 21 บาท เรายังขายได้เยอะนะ <laughs> ตลาด เข้าไปดูเรื่อยเลย ราคาเห็ดหูหนูที่ตลาด ราคาตลาดกลางเนาะ 21 บาท
ของบ้านเห็ดมาลีเราไม่ใช่แค่ทำเห็ดเพื่อให้มันออกเยอะๆ นะเพื่อนๆ นะ เพราะว่าเราพยายามปรุงอาหารเห็ดให้มันมีรสชาติอร่อยไปในตัวด้วย ซึ่งเวลาเราไปออกตลาดที่ไหนก็จะมีพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ เข้ามาอุดหนุน เพราะเขาบอกว่าเห็ดเรารสชาติเป็นไงหมอนเอ้ย
รสชาติจะหวานค่ะ แต่ว่ารสชาติจะหวานกรอบ และเห็ดก็ไม่เหนียวด้วยค่ะ
ซึ่งทำอย่างเงี้ย สิ่งสำคัญก็คือมันต้นทุนมันสูงขึ้น แต่ด้วยการที่มาลีอยากกินเห็ดอร่อย ก็จะได้ประมาณนี้ รสชาติดี ซึ่งไปที่ไหนเราไม่ได้ขายถูกนัก แต่ก็ไม่ขายแพงมากไปกว่าตลาดเนาะ ก็คลิปนี้เป็นไงหมอนเดินไปแล้ว แล้วไม่เอาตะกร้าไปเหรอ
จะไปเอา
ฮะ ตะกร้าเนี่ย โอ้ หนักนะเนี่ย ประมาณกี่โลแล้วเนี่ย
ก็น่าจะสัก 2 โลได้ค่ะ 2 กิโลได้ อันนี้แล้วก็ของโรงเรียน
คัด
อันนี้ยังไม่ได้มัด
คัดยิบเหมือนกันนะ
ฮะ เดี๋ยวเขารถมาเขาก็จะได้ค่อยจะเอาเทียบใส่ตรงนี้ นี่
นี่เป็นกิจวัตรประจำวันของสมรเนาะ อ้าว ลาผู้ชมก่อนวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่เนาะ
พรุ่งนี้ต้องตื่นให้ทันนะ สวัสดีค่ะ จะไปตลาดต้องเก็บเห็ด ต้องตื่นตี 2 นะ ถ้าจะถ่ายคลิปน่ะ